เจียวกระเทียมจ้า <laughs> เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมหอมๆจ้า เจียวกระเทียมใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้า เหลียงสวย <laughs> สวยงาม เจียวกระเทียมนะจ้า เจียวกระเทียมจ้า